หนูชื่ออะไรคะ
น้องพี่เนเน่ค่ะ
อ๋อชื่อจริงอะคะหืมชื่อจริงชื่ออะไรคะ
พี่เนเน่ไงคะ
อ๋อแล้วหนูเรียน Golf กับโปรอะไรคะ
โปรไทม์ค่ะ
โปรไทม์นิสัยเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะ
เรียน Golf สนุกหรือว่าระบายสีสนุกคะ
เรียน Golf ค่ะ
อืมทำไมหนูถึงเรียนกับโปรไทม์อะคะ
เพราะว่าหนูชอบโปรไทม์
ชอบแบบไหนคะ
ชอบแบบที่ที่ให้โปรชอบแบบ
หืม
ตอนที่โปรไทม์สอนหนูค่ะ
อ๋อแล้วหนูหนูเรียนแล้วเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
แล้ววันนี้หนูเรียนอะไรบ้างวันเนี้ย
ตี Golf
หนูเรียน backswing ใช่ไหมวันนี้หนูทำได้ดีเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
หืมมาเรียนที่นี่เพื่อนเยอะไหมเพื่อนเยอะไหม
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ
กี่คนกี่คนถึงสิบไหม
ถึงร้อยคน
ยี่สิบได้ไหมร้อยเลยเหรอร้อยเลยเหรอเออหนูไปถ่ายรายการอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ถึง ค่ะ คู่อีจูอย่างเดียวค่ะ
กุ้ยจู้หนูเล่นเป็นตัวอะไรคะ
เล่นเป็นทายคำตอบในห้องห้องของคู่อีจู แล้วก็กินขนม
อ๋อ อ๋อแล้วต่อไปมีรายการอะไรบ้างคะ
คิดเซฟ
คิดเซฟเหรอช่องอะไรจำได้ไหม
คู่อีจูมั้ง
ช่องเดียวกับกุ้ยจู้เหรอ
ไอ้ไม่ใช่ช่องคิดเซฟ
อ๋อช่องคิดเซฟแล้วโตขึ้นถ้าหนูเป็นนัก Golf หนูเอาไหม
เอาค่ะ
แต่ต้องมีกล้ามนะเอาไหมมีกล้าม
ไม่ ผู้หญิงผู้หญิงเขาจะมีกล้ามแต่ยังไงก็ดูเหมือนผู้ชายหรอกค่ะ
อ๋อแล้วหนูกลัวแดดไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืม
เวลาเด็กส่องเข้าตาหนูจะกลัวค่ะ
อ๋อหนูลองชวนเพื่อนๆมาตี Golf ซิว่าตี Golf สนุกยังไงเดี๋ยวลองลองชวนเพื่อนๆซิ
หนูจะชวนอาคิล่ากับเอมิมาค่ะ
อ๋อแล้วชวนเพื่อนทั้งโลกมาเรียน Golf ที่นี่เอาไหม
เอาค่ะ
ไหนลองพูดซิชวนยังไง
แต่มีคนนึงนะคะ เขาจะดื้อหน่อยเขาไม่ เขาจะตีแล้วก็ร้องเพลงร้องอะไรไปเรื่อยเลยค่ะ
อืมแล้วหนูตอนตีหนูร้องเพลงไหม
หนูไม่เอาหรอกค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อหนูชอบเต้นใช่ปะ
ชอบเต้นแต่
ชอบร้องเพลงไหม
ชอบค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูมีเต้นให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ